On the Green สัปดาห์นี้ครับอยู่กันที่กอล์ฟพีครับกับโปรภีมครับ
ครับ
โปรภีมครับมี ท่านผู้ชมหลายท่านเลยถามมาว่าโปรภีม ก่อนที่เราจะออกรอบเนี่ย
ครับผม
มีการซ้อมพัตต์ยังไงบ้างโปรภีมบางทีแบบมาถึงเนี่ยเวลาเราซ้อมพัตต์เราก็โยนลูกปุ๊บซ้อมซ้อมปุ๊บเราไปออกรอบเลยอย่างเงี้ยโปรภีม
อ่า
มันมีวิธีการไหมครับว่าเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรก่อนพัตต์ก่อนออกรอบครับ
ก็ มีครับโปรบอสทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นนะครับผมจะมี4ขั้นตอน ง่ายๆทำตามกันได้นะครับเวลาซ้อมพัตต์ก่อนออกรอบใช้เวลาไม่เกิน10นาที
อืม โอ้10 นาทีเหรอครับ
10 นาทีก็เสร็จแล้ว
อืม
ครับผมอ่ะ
อ่ะวิธีที่หนึ่งก่อนโปรภีม
หนึ่งมาถึงใช่ไหมครับโปรบอสเอาลูก วางที่กรีนแล้วก็พัตต์ประมาณ20ฟุตพัตต์ระยะไกลประมาณสัก3-4ลูกเพื่อจับความรู้สึกเพราะว่ากรีนแต่ละกรีนโปรบอสมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ครับ อืม ระยะไกลของโปรภีมนี่ประมาณสักเท่าไหร่ดีครับ
ก็ประมาณ20ฟุตหรือเดินไปประมาณ7-9ใหญ่ๆ
ประมาณ7-9หรือประมาณ20 ฟุตนะครับโปรภีม
ก็คือจุดประสงค์เพื่อที่จะให้ feel ว่าอ๋อกรีนที่เนี่ยมีความเรารู้สึกว่ามันเร็วอย่างนี้หรือมันช้าอย่างนี้
อืม โอเคดีลที่สองครับโปรภีม
ต่อมานะครับเป็นการทำ stroke ก็คือจะไปให้ทุกคนนะครับหาจุดที่เป็น flat ที่สุด
ครับ
ของกรีนระยะประมาณ6ฟุตถึงหลุมนะครับแล้วก็ซ้อมพัตต์ใกล้ให้ลง
ก็คือปล่อยพัตต์ให้ตรงที่สุดใช่ไหมโปรภีม
ปล่อยพัตต์ให้ตรงระยะสั้น
โอเคข้อที่สามครับโปรภีม
ประมาณ ข้อที่3นะครับก็อยากให้ทุกท่านซ้อม lag putt ตะกี้เรารู้แล้วอ๋อ วันนี้กรีนเร็วประมาณนี้เรา stroke โอเคเรา stroke ดี
อืม
ต่อมาเราจะไปที่ระยะ10ฟุต15ฟุต20ฟุต
ครับ
แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแล้วแต่คนว่าอยากจะทำถึง25 30เลยหรือเปล่า
อืมถ้ามีเวลาใช่ไหมครับ
แต่ ใช่จุดประสงค์ก็คือแค่ให้รู้ว่าอ๋อเนี่ย15ฟุตกรีนเนี้ยเราพัตอย่างนี้นะ
อืม
20ฟุตเราพัตประมาณนี้นะ
ครับ
แล้วก็ขอโน้ตนิดนึงนะฮะ สำหรับ lag putt อยากให้ทุกท่านพัตแล้วเลยหลุมสักฟุตหนึ่ง
อืม
เพราะว่าพัตสั้นแปลว่าเราพัตลงไหมครูบอส
เกือบลง
เกือบลงแต่ไม่ลง
ไม่ลง
มันไปจ่อๆอาจจะเสียดายเพราะฉะนั้นอยากให้ฝึกนิสัยพัตเลยหลุมสักนิดนึงเอาแบบว่าเดินไปพัตเก็บเคาะๆสบายๆไม่ต้องไปนั่ง
อื ม
เครียดตั้งลายทีแต่ว่าให้เลยหลุมไปสักนิดนึง
อ่า โอเคแล้วข้อที่สี่นะครับโปรภีม
สุดท้ายเลยนะครับ1ลูก1เป้า
หนึ่งลูกหนึ่งเป้า
ถูกต้อง
ยังไงครับ
ผมทำ3ขั้นตอนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ
ผมใกล้จะไปออกรอบแล้วผมขอซ้อมเหมือนจะออกรอบจริงเหมือนเราพัตจริงๆเพราะฉะนั้นผมจะเลือกลายเยอะขนาดนี้ระยะประมาณนี้ผมก็เอาลูกวางเลยแล้วผมทำเหมือนซ้อมทำเหมือนแข่งทำเหมือนออกรอบทุกอย่างเหมือนออกรอบจริงทั้งดูลายนะครับทั้งดูลายทั้งให้น้ำหนักแล้วก็ทำรูทีน
อืม ครับ อืม ก็คือเหมือนเตือนตัวเองก่อนที่ออกรอบคือหนึ่งดูลายสอง ตั้งลายสามปล่อยพัดให้ตรงตาม
ถูกต้อง
จินตนาการที่เรากำหนดไว้ที่ลูกลูกนั้นถูกไหมครับพี่
ใช่ทำให้สถานการณ์มันคล้ายจริงมากที่สุดเพราะเราจะไปตรงนั้นแล้วนี่ใช่ไหมครับซ้อมไปก่อนซะหน่อย
อ๋อ โอเค
1 ลูก1เป้า
สี่ขั้นตอนกับโปรภีมนะครับในการ ซ้อมหรือว่าเตรียมตัวก่อนที่จะออกรอบกับการพัตต์นะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับในช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับ